ละครฉากเอียงของเราเรื่องแรกนะครับเหตุการณ์จะเกิดที่โรงงานผลิตน้ำดื่มนะครับวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับโรงงานแห่งนี้ไปพบกับสองสาวพนักงานโรงงานผลิตน้ำดื่มได้เลยครับเชิญครับ
ไปเลย โอ้
ทำโรงงานหรือมาเป็นพยาบาลหรือไงคะเนี่ย
โอ๊ยกันนอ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 อะไรกันนอ
อะไรโอ้นี่เป็นเป็น
เป็นสาวโรงงานค่ะ
เป็นสาวโรงงาน
ค่ะ
แล้วนั่นใครอ่ะนั่นใคร
เพื่อนค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่มาคุยด้วยกัน
เป็น เป็นเพื่อนกันสนิทกัน
หน้าไม่ได้กันเลยนะครับเนี่ย
คือ
แล้ววันนี้ต้องมาทำอะไรอ่ะเขาจะทำงานเขาทำอะไรบ้างอ่ะที่เนี่ยแม็กกี้
ฉันเป็นสาวโรงงานเขาก็ต้องทำงานหรอวะ
กูถามแม็กกี้ ได้ข่าวว่าเจ้าโรงเจ้าของโรงงานสุดหล่อมาแล้วครับ
แต่เจ้าของโรงงานยังหล่อเลยเขาลือกันว่ากลับมาจากเมืองนอก
อ่ะเจ้าของโรงงานสุดหล่อของเรา
รอ รอจับขวดเอ้ย เพื่อน
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ออก ออกมาใหม่
บอกให้ไปจับไอ้นั่นไว้ไม่หล่น หล่นก่อนเขาเลย
อันนี้คือคุณคือ
ใคร
ผมคือ ผมคือ
อะใครอ่ะ
เจ้าของ โรงงาน วันนี้ มาตรวจเยี่ยม โรงงาน
โอ้โห
ที่ผม เป็นเจ้าของ
เอ้ย
ดูแล
มึงแนะนำตัวเสร็จแล้วเรียกแล้วกันกลับนะ
อ๋อนี่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเหรอฮะเนี่ย
โอ้พอดีว่าเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกครับแล้วก็ไม่ค่อยชินกับโรงงานที่นี่ครับ
เออเส้นเสียงคุณมีปัญหาหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นเป็นธรรมดาครับผมเพราะว่าเออผมชอบเอลวิสมากเลยครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ไม่ไม่ โอ้โหจังหวะกองไม่ได้ด้วยเอาแล้ววันนี้ต้องให้ให้ไอ้ลูกจ้างทำอะไรบ้าง
โอ๊ยใครอยู่อ่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
อันอันนี้ลูกจ้างเหรอครับ
ครับผม
ลูกจ้าง
เผอิญว่าเจอเขาแล้วผู้หญิง หน้าตาเขาสะสวยซะเหลือเกิน
โอ้
ใบหน้านี่น่าจะเป็นใบหน้ารูปไข่นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่เขา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดเลยจัดเลย
ไอ้พวกไอ้พวกไม่มีรสนิยม
โซ
ชอบผู้หญิงหน้าตาดีๆก็เรื่องของมึงเหอะ
เอ่อประธานโทษนะครับ
ทำไมครับ
อันนี้คนหรือหมาในครับเนี่ย
<laughs> เอาเลยครับ
สวัสดีครับ คุณชื่อ อะไร
ตอบเลยตอบ
ช่วยบอกผมได้ไหมครับ เฮ้ย ใครตอบ
ตอบไปซิว่าคุณชื่ออะไร
เจ้านาย หนูชื่อ แม็กกี้
เออเออคุณรู้จักคำว่าเมโลดี้ไหมครับ
พนักงานมาเข้าแถวฟัง
เข้าแถวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าแถวฟังข่าว
วันนี้นะครับผมมีเรื่องจะมาประกาศนะครับเพราะว่าที่โรงงานของเราเนี่ยนะครับ จะมีการคัดเลือก
คัดเลือกอะไรอ่ะ
นางสาวโรงงานระดับโลก
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ๊ย จะคัดเลือกเฮ็ดหยันเนาะค่ะ ก็อีฉันก็สวยอยู่คนเดียวเอาอีฉันเป็นโลดค่ะ
เราต้องมีการคัดเลือกครับเพราะว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับจะต้องมีความสามารถรอบด้านด้วย
อ๋
โอ้
นะครับ
เราต้องแข่งกันอีกเหรอ
อ
ขอประทานโทษนะคะหมวกที่เห็นใส่ใส่ไม่ธรรมดานะคะ
อะไรอ่ะ
มาจากไหนครับ
ทำไมอ่ะ
แม่
หูสเปน
สเปนล่ะครับ
สำเพ็งค่ะ
ด้วย
เราจะต้องมีการเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะเพราะบริษัทของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับน้ำดื่ม
น้ำน้ำดื่ม
คือนอกจากเราจะมีบุคลิกภาพที่ดีแล้ว
อ่า
เรายังต้องเขาเรียกว่ามีการแบบขยันขันแข็งในการทำงานด้วยครับ
ทำยังไงครับ
ต้องกรอกน้ำครับ
กรอกน้ำด้วย
กรอกน้ำ
แข่งกันกรอกน้ำครับผม
เออผมว่าเอางี้ดีกว่าฮะกรอกใส่ขวดใหญ่มันจะ
ครับ
มันจะไม่ได้ฮะกรอกใส่ขวดเล็กดีกว่า
พร้อมนะครับ ถูกต้องครับผม
ถ้ากรอกได้ถือว่าชนะไปเลยครับ
ถือว่าผ่านเลยครับผมผ่านเลย
ไปเลย เชียร์
สามสองเริ่มครับ
ช่วย
โอ้โหเนี่ยฮะ เฮ้ยทำได้เว้ยทำได้เฮ้ย
เกือบถึงแล้วเกือบเอาเลยเชี่ยวใจช่วยเธอ
เกือบแล้ว
เลย
นี่ช่วยเขาหน่อยสิเฮ้ย
มาครับผม มิวสิกมาครับ ผมนี่เป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วเกาะแขนครับผม
เออ ได้แล้วกรอกน้ำนิดเดียว
กล่องไง
เอาเอาขันขันตัก
ตักครับเอาขันครับเอาขันตักครับ
โอ้ได้แล้วนะ จะเต็มแล้วนะ เรียบร้อย หาทางลง
ค่อยๆ ค่อยๆเกาะมาครับผม เหยียบเหยียบเหยียบครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยครับโอ๊ยครับโอ๊ยครับครับผมโอ๊ยครับผมโรงงานพังหมดแล้วครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
นั่งนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนะครับนั่งลงนะครับนั่งลงครับนะครับผม
นั่งแล้วเอาไปค่ะ
ระวังนะครับระวังนะครับ
โอ้โห
เอาเอาปิดกิจการแล้วครับผม
มาอ้าวถ้าอย่างนั้นจบตรงนี้